อยากร้องอีกสักเพลงอ่ะขอร้องอีกสักเพลงได้ไหมอ่ะ <laughs> อย่างผมอยากร้องหมอกหรือควันมากเลยตอนนี้เพราะบรรยากาศมันชิลมากเลยนะฮะ
บอกไว้650
นะ มีที่ไหนเนี่ย <laughs> นักร้องขอร้องเพิ่มอีกเพลงหนึ่ง นักร้องอังกอร์เองเลยไม่ต้องให้ผู้ชมอังกอร์เนี่ยนะฮะ ได้ไหมครับโอเคไหมฮะ จัดไป นะ
เล่นกีตาร์เองเลย
<laughs> อยากเล่นกีตาร์เองเหมือนกันแต่ติดอยู่ที่เดียวนะเล่นไม่เป็น เพลงนี้ไม่เคยร้องด้วยนะเวอร์ชันนี้ ใช่
ขอนั่งฟังแบบชิวๆได้ไหม นั่งฟังแบบชิวๆ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าจะเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกที่งดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวก็เป็นเหมือนควัน ฉันก็ชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัว และเตรียมใจ พร้อมตัว เพราะฉันกลัวจะเสียน้ำตา เปลี่ยนมุมบ้าง ใช่ Hey, บอกที่งดงามและทำให้เยือกเย็น และแสนจะเย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาแต่ถ้าเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ ก็เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวก็เป็นเหมือนควัน และฉันก็ชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัว และเตรียมใจ ต้องพร้อมตัว เพราะฉันกลัวจะเสียน้ำตา ต้องทนดู เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ก็คงต้องทนดู ทนดู ต้องทนดู Hey yeah yeah. Hey yeah. เหลือไปเห็นหมอนอีกนิดนึงเนี่ยนอนได้แล้วนะ <laughs> นอนเลยดีกว่านะทำไมเราจบด้วยง่วงขนาดนี้เนี่ยนะฮะโถ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทาง นิตยสาร My Home มากนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาฝากโพยมานะฮะฝากสวัสดีและปิดเวทีให้ด้วยนะคะ นะขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณค่ะ ขอเห็นหน้าคนที่เขียน list ขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะนะครับขอบคุณครับเนี่ยผมจะทำตามสคริปต์ให้เลยนะครับผมนะฮะฝากสวัสดีสวัสดีครับนะปิดเวทีให้ด้วยนะครับปิดไม่ได้ครับเพราะผมรู้จะปิดตรงไหนฮะนะครับผมขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยนะฮะซื้อหนังสือ My Home กันเยอะๆขอให้ยอดขายถล่มทลายครับผมแล้วก็โอ้โหพี่ฮอขอบคุณมากครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เดี๋ยวต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะซื้อหนังสือ My Home แถมซีดีดิวเดอะสตาร์ดีไหมฮะ แต่ขอค่ายอดให้ผมด้วยนะขอค่ายอดเทปให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทางที่สามารถผมและขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้มากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากถ่ายรูปมั่งอ่ะต้า ต้าถ่ายรูปให้มั่งดิ ไปในห้องก่อนไหม บ๊ายบาย
อีกนิดนึงไปอาบน้ำ